หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศรอบๆ นะครับ นี่นะครับ พระเอกของเรานะครับ พ่อ สจ. ทองอินทร์ หน่อแก้วนะครับ โชเฟอร์รูปหล่อที่สุดของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อ บ้านดอกบัวคู่นะครับ คุณแม่ด็อกเตอร์สุนันทา ลีเลิศพันธ์นะครับ เด้อ ผู้ใดยังไม่เคยมานะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บรรยากาศภายในบ้านของโยมแม่ให้ได้ดูได้ชมนะครับนี่ <laughs> เมื่อเช้านะครับ โยมแม่พานะครับ คนงานที่บ้านนี่นะครับ ทำวัตรสวดมนต์เช้านะครับ เด้อ นี่เป็นลูกของโยมแม่นะครับ เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับ แต่ว่าวันนี้มีธุระนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาต้องรีบเดินทางนะครับ ก็เลยได้ฉันภัตตาหารเช้านะครับ สว่างมานะครับ โยมแม่ก็นิมนต์มาให้ฉันภัตตาหารเช้านะครับ ตรงบ้านของคุณโยมแม่นี่นะครับ เด้อ บ้านหลังใหญ่เลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นบริษัทดอกบัวคู่นะครับ ตรง ไม่แน่ใจว่าจะเรียกชื่ออะไรนะครับ ยัง
ยังก็ไม่ได้เจอ ใช่คนนี้ได้คนนี้ เป็นบ้านที่กำลังคฤหาสน์ 100 ล้าน
นะครับ
50 ล้านเลย
บ้านหลังใหญ่นะครับ แต่ไม่ใหญ่เท่าองค์ข้างๆ นะครับ
อยากเลยกัน บ้านคฤหาสน์
โอ้ พอแล้วละ พอแล้วละ มีเรือนหลังน้อยๆ ให้นั่งพักผ่อนด้วยนะครับ
เอา บ่เป็นหยัง ค่ะ ส่ำนี้ก็บุญล้นฟ้า ค่ะ พาลูกพาหลานเฮ็ด เพราะว่าคันจิตใจลูกหลานเป็นบุญ มันเย็น ค่ะ คันเย็นแล้วมันก็อยู่สบายอยู่แหม บ่แม่นแนวอื่นแหม ค่ะ แต่ว่าบางส่วนมากบ่ค่อยเข้าใจอันนี้ ย้านแต่เสียเวลา จั่งซั้นเสียเวลา แต่ความจริงมันเรื่องสำคัญ คันผู้อยู่นำเฮาหั่น ใจมีธรรมะใจเย็น มันจะอยู่แบบสะเวินสะเวินบ้านเฮา ทีนี้เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดโดยน้ำจิตน้ำใจ จั่งซี้น่ะ มันมีความสุข เว้าสรุปสั้นๆ อยู่นำโยมแม่โดนแล้วบ่
โดน
โดนแล้ว โอ้ เหมือนครอบครัวเดียวเลยเนาะ เออ อาสาธุ อย่าลืมนะลูกนะ ภาวนาไม่ต้องคิด
ครับ
ภาวนาไม่ต้องคิด เดี๋ยวมันรู้เอง เด้อ เอาดูสิ
ส่วนผมนี่ โยมแม่นะครับ มาส่งพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ให้การต้อนรับโชเฟอร์อย่างดีเลยนะครับ